นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับเด็กๆเป็นไงบ้างครับสบายดีกันไหม
สบายดีค่ะ
วันนี้มาครบนะครับ
ค่ะ มาคนเดียวเองค่ะ
กินข้าวยังครับ
กินแล้วค่ะ
ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูก็ได้สอนถึง เลขยกกำลังไปแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไร และอยู่ในรูปแบบไหน ส่วนสัปดาห์นี้ครูจะมาสอนเรื่อง การดำเนินการของเลขยกกำลังนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าครูจะทบทวนเรื่องก่อนก่อนนะครับ นักเรียนช่วยคิดและ ฝึกตามด้วยนะครับ จดด้วยนะครับอย่าลืมครับ สองกำลังสาม เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ
สองคูณสองคูณสองค่ะ
สอง อ่าเก่งมากคำตอบ
แปดค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ ห้ากำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ห้าคูณห้าค่ะ
ห้าคูณห้า
เท่ากับยี่สิบห้าค่ะ
เท่ากับยี่สิบห้า เก่งมากนะครับเด็กๆ ค่าพื้นฐานเด็กๆได้มาแล้วครูจะ ขึ้น การดำเนินการของเลขยกยกกำลังเลยนะครับ จดตามครูด้วยนะครับ
ค่ะ
ดำเนินการ ของเลข ยก กำลัง ตัวอย่างนะครับ สองกำลังสาม คูณกับสองกำลังสอง เท่ากับ
สอง
สองคูณ
คูณสองคูณสองบวกค่ะ
สองคูณ สอง คูณ สองคูณสอง
สองคูณสองค่ะ
ครับ
มีค่าเท่ากับ
มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเด็กๆครูสอนมาแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้ว
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองครับ เก่งมาก ตัวอย่างอีกข้อนะครับ ห้ากำลังสอง คูณกับห้ากำลังสอง เท่ากับ ห้าคูณห้า แล้วก็ห้าคูณห้า จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเด็กๆไม่ฟังครูนะครับ
ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าค่ะ ได้เท่ากับหกร้อยยี่สิบห้าค่ะ
เท่ากับหกร้อยยี่สิบห้า เก่งมากครับ ต่อไปครูจะให้ นักเรียนได้รู้ วิธีการเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับ ว่าเขียนได้อย่างไร สองคูณสาม คูณกับ สองคูณสองกำลังสองกำลังสามคูณสองกำลังห้า เท่ากับ สองคูณกันกี่
สองคูณกันสามตัวค่ะ
อ๋อสองคูณกันสามตัวสองคูณสองคูณสอง แล้วก็
คูณกับสองคูณกันห้าตัวค่ะ
สองคูณกันห้าตัว จะได้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง เท่าไหร่ครับ
สองกำลังสาม
นี่สอง คูณกันทั้งหมดกี่ตัวครับ
สองคูณกันทั้งหมดแปดตัวค่ะ
สองคูณทั้งหมดแปดตัว
ได้เท่ากับสองยกกำลังแปดค่ะ
ถูกต้องเก่งมากครับแสดงว่าพื้นฐานมาดีครับ สุดยอดครับ จากตัวอย่างดังกล่าวนะครับ ที่ครูสอนมา สามารถสรุปได้ว่า
ฐานเดียวกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ
อ๋อฐานเดียวกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน
นำมาบวกกันค่ะเช่นสองกำลังสามคูณกับสองกำลังห้ามีค่าเท่ากับสองยกกำลังสามบวกห้าค่ะเท่ากับสองกำลังแปดค่ะ
มัน เก่งมากครับ การการดำเนินการนี้จะอยู่ใน สมบัติของการคูณนะครับ ขอนักเรียนไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีข้อยกเว้นอยู่นะครับ สำหรับ สมบัติของการบวกสมบัติของการคูณนะครับ ว่า จำนวนที่มีฐานจำนวนเลขยกกำลังที่มีฐาน ไม่เหมือนกันหรือไม่เท่ากันเมื่อคูณกันแล้วเลขชี้กำลัง ก็ไม่สามารถนำมาบวกกันได้นะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น สองกำลังสาม คูณกับสามกำลังสอง จะเท่ากับ
กับสองคูณกันสามตัวค่ะ
สองคูณกันสามตัว
แล้วก็คูณด้วยสามคูณกันสองตัวค่ะ
คูณกับสามคูณกัน
สามคูณสามค่ะ
คูณทั้งหมดสาม ครับ สองคูณกันสามตัวเท่ากับแปดนะครับ คูณกับสาม สามคูณสามเท่ากับเก้า
เท่ากับเจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสอง นะครับคือเลขชี้กำลังไม่สามารถนำมาบวกกันได้นะครับเพราะฐานไม่เหมือนกัน
บวกกันได้ค่ะ
ต่อไปครูจะให้นักเรียน
ค่ะ
มาทำแบบฝึกหัดนะครับ
อืม
สักสองข้อ ห้ากำลังแปด คูณกับ ห้ากำลังสองเท่ากับ แล้วก็ สามกำลังสาม คูณ สามกำลังสี่ เท่ากับนะครับให้นักเรียนเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับ
ห้ากำลังแปดเกิดจากห้ายกกำลัง แปดบวกกับสองค่ะ มีค่าเท่ากับ ห้ายกกำลังสิบค่ะ
ครับอีกข้อครับ
ต่อไปนะคะมาเกิดจากสามยกกำลัง สามบวกสี่ค่ะ มีค่าเท่ากับ
ครับ
สามยกกำลังเจ็ดค่ะ
ครับเก่งมากนะครับเด็กๆ นี่ก็คือเป็นคำตอบของ ห้ากำลังแปดคูณกับห้ากำลังสองได้ได้เท่ากับห้ากำลังสิบนะครับ แล้วก็ จากสามกำลังสามคูณกับ สามกำลังสี่ ได้คำตอบคือสามกำลังเจ็ดนะครับ
หก
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเด็กๆก็ทำได้กันเลยนะครับ แสดงว่าเด็กๆทำได้เดี๋ยวครูจะ ขึ้นเรื่องใหม่เลยนะครับ เป็นการดำเนินการอีกเรื่องหนึ่ง คือการดำเนินการ
สาม
การหารนะครับโดยเลขชี้กำลัง เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆพักไปดื่มน้ำสักห้านาทีครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับ